เขาว่าคนวันอาทิตย์ยิงใจร้อนเจ้าชู้ จริงหรือไม่ เราลองมาดูกัน สวัสดีครับ พบกับผม Ooh Chatuchak ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงคุณสมบัติและอุปนิสัยของดาวอาทิตย์ ซึ่งคุณสมบัติและอุปนิสัยต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะเป็นส่วนประกอบสำคัญ ของคนที่เกิดวันอาทิตย์ของคนที่ ดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนตนุ ของคนที่มีดาวอาทิตย์กุมลัคน์ นะครับหรือดาวอาทิตย์มีอิทธิพลต่อลัคนาซึ่ง ก็ไม่ได้หมายความว่า ดาวอาทิตย์คนวันอาทิตย์นะครับหรือคนที่เป็นแบบที่ผมกล่าวมาก่อนหน้านี้เนี่ย จะมีนิสัยแบบนี้ทั้งหมดเพราะว่าถ้าเกิดคุณเห็นในดวงนะครับมันจะมีดาวต่างๆมากมายในดวงนะครับซึ่งมันจะมีความสัมพันธ์กันของดวงดาว ซึ่ง ถ้าดาวอาทิตย์เนี่ย มีดาวอื่นๆมาสัมพันธ์ถึงอยู่ในตำแหน่งที่สัมพันธ์ถึง ดาวอาทิตย์ก็จะถูกผสมกลมกลืนกับดาวอื่นๆเข้ามาก็เลยจะทำให้อุปนิสัยของคนวันอาทิตย์หรือคนที่ดาวอาทิตย์คุมลักอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงนะครับคลายลงบ้างในบางเรื่อง ส่วนไอ้เรื่องว่าดาวที่สัมพันธ์กันมันมีตำแหน่งสัมพันธ์กันยังไงนั้น ก็ผมเคยมีทำคลิปไว้แล้วนะครับก็ลองไปย้อนดูได้นะครับ แต่ที่เราจะพูดถึงกัน ต่อจากนี้ไปเนี่ยมันเป็นคุณสมบัติและอุปนิสัยของดาวอาทิตย์แบบเพียวๆเลยไม่มีอย่างอื่นผสมเลยนะครับ เราลองมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ตามในตำนานชาติเวรนะครับ ใช่ครับชื่อตำนานชาติเวรไม่ได้หมายถึงว่าชาติที่ไม่ดีนะครับเป็นตำนาน โบราณนะครับเขาเรียกตำนานชาติเวรตามตำนานเนี่ย ดาวอาทิตย์เนี่ยถูกสร้างขึ้น โดยพระอิศวรสร้างจากการที่บดเอาราชสีห์หกตัวนะครับบดเป็นผงแล้วก็ห่อด้วยผ้าสีแดงแล้วก็พรมด้วยน้ำอมฤตอธิษฐานจิตเกิดขึ้นมาเป็นพระอาทิตย์ซึ่งมีร่างประกายสีแดง จาก ที่มา ของการเกิดพระอาทิตย์ที่ว่าจากราชสีห์หกตัวก็เลยเป็นที่มาของกำลังของวันอาทิตย์นะครับว่าพระอาทิตย์หรือวันอาทิตย์เนี่ยมีกำลังเท่ากับหก มันเลยเป็นเหตุผลที่ทำไมเวลาหมอดูบอกให้คุณเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ วันอาทิตย์หรือดาวอาทิตย์เนี่ยก็มักจะให้คุณทำ หกครั้งหกทีหกชิ้นหกอย่างหกวันอะไรประมาณนี้ นะครับนี่คือที่มา ส่วนในเรื่องของนิสัยก็มีหลักการจำง่ายๆนะครับคุณก็จำลักษณะของพระอาทิตย์กับ ราชสีห์ไว้เป็นหลักนะครับ ถ้าพูดถึงพระอาทิตย์พระอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะจักรวาลเพราะฉะนั้นคนวันอาทิตย์ก็เลยมีนิสัยชอบความเป็นผู้นำ ชอบการชี้นำคนอื่น มีความใจกว้าง มีเพื่อนเยอะ มีความทะเยอทะยานใฝ่สูง เป็นคนชอบช่วยเหลือคน และก็พระอาทิตย์เนี่ยเป็นธาตุไฟนะครับ มีความร้อนเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นคน ใจร้อนใจเร็ว นะครับมีความรุนแรง มีความกระตือรือร้นมีความจริงจัง แล้วก็ โกรธง่ายนะแต่หายเร็วสำหรับคนดาวอาทิตย์ เป็นคนอดอบอ้อมอารีเป็นคน อชอบช่วยเหลือรักความยุติธรรม นี่คือจำจากพระอาทิตย์ถ้าจำจากราชสีห์ก็ ราชสีห์ มีความรักศักดิ์ศรีมีความรักเกียรติมีความ รักเสรีภาพ เฉียบไว ว่องไวเด็ดเดี่ยวแข็งแรง ไม่ชอบให้ใคร มองตัวเองกระจอก มีกฎระเบียบมีความเป็นระเบียบสูง หน้าใหญ่ มีคารมคมคายและก็มีเสน่ห์ เรื่องของความรัก ดาวอาทิตย์ มักจะถูกมองว่าเป็นคนเจ้าชู้ และก็อาจมีความเจ้าชู้อยู่หน่อยๆเพราะอะไรครับเพราะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มีความสง่าผ่าเผยดูเป็นผู้นำ นะครับแล้วเป็นคนที่ชอบความเนี๊ยบความหรูหรานะครับต้องให้ดูดีตลอด ก็เลยมักจะมีเพศตรงข้ามเนี่ยเข้ามาพึงใจเสมอ มันเลยเป็นเหตุให้ ดูเหมือนเป็นคนเจ้าชู้และจริงๆเนื่องจากเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ถูกไหมครับ บางที ก็เป็นเหมือนการแบบเช็คเรตติ้งเป็นการแบบ สนองนี้ความมั่นใจตัวเอง นะครับว่า ข้าจีบใครไม่ก็ไม่พลาดหรือก็ ถ้า พึงใจใครแล้ว ไม่เคยผิดหวังอะไรประมาณนี้นะครับ เพียงแต่ เรื่องของความรักเนี่ยดาวอาทิตย์ ถ้ารักแล้วก็รักจริง นะครับเพียงแต่ว่าดาวอาทิตย์มักจะให้ความสำคัญกับความรู้สึกตัวเองเป็นหลัก ส่วนข้อเสียของดาวอาทิตย์ เนื่องจากดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นคน มีความมั่นใจในตัวเองสูง ก็เลยเป็นคนที่มักจะไม่ค่อยฟังผู้อื่น นะครับ อีกข้อหนึ่งก็คือเนื่องจากดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นมีความมุ่งมั่นกับความสำเร็จมากนะครับและก็ กล้าที่จะพูดตรงๆกับคนอื่น มันเลยทำให้ มักจะมีศัตรูแบบไม่รู้ตัวก็คือ บางคนเขาหมั่นไส้ ประมาณนี้นะครับ อีกข้อหนึ่งก็คือ ถ้าดาวอาทิตย์นะครับไปตกช่องเสีย หรือไปอยู่ในช่องของคู่ศัตรูอะไรประมาณนี้หรือ ดาวคุณภาพไม่ดีดาวอาทิตย์คุณภาพไม่ดีนะครับ ไอ้ความรักศักดิ์ศรีความมั่นใจในตัวเองความเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ย มันจะถูกมองไปเป็นลักษณะของการ เหยียดการข่มการ ออกแนวเหยียดคนอื่นมันก็เลยมักจะมีคนที่ไม่ค่อยชอบและจะมองว่าคนดาวอาทิตย์เนี่ยยิง จ้องหอง อะไรประมาณนี้ นะครับอีกข้อหนึ่งก็คือดาวอาทิตย์เนี่ยจริงๆเป็นคนหาเงินเก่งนะ เพียงแต่ว่าดาวอาทิตย์เนี่ยใช้เงินเก่งเพราะว่ามีความชอบสังคมชอบความโก้หรูดูดีนะครับก็เลยเป็นคนที่ใช้จ่ายเงินอย่างไว เพราะฉะนั้นก็คือหามาเท่าไหร่ก็มักจะใช้ ไป เกือบหมดเหมือนกันก็เลยเก็บเงินไม่อยู่ พูดถึงรูปร่างลักษณะของคนวันอาทิตย์ก็คือผิวดำแดงรูปร่างสันทัด นะครับสันทัดก็คือ ก็ไม่ได้เตี้ยนะครับแขนขามันดูได้สัดส่วนนะครับ ผมหยักโศก ดูแข็งแรงดูสง่าผ่าเผยดูองอาจ แล้วก็ ดูเนียบดูเนียบ นะครับตาสวย หน้ารูปไข่คางแหลม ลักษณะพวกนี้นี่ ต้องดูกันตั้งแต่เกิดมาเลยนะครับไม่ใช่มาดูเฉพาะตอนโตเพราะถ้าเกิดมาดูเฉพาะตอนโตเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยหมอดูเองก็ปวดหัวเยอะๆนะครับเพราะว่า เหมือนดาราครับ ถ้าเกิดเรามาดูเฉพาะตอนโตเนี่ยดาราส่วนใหญ่เนี่ยก็แทบจะทายเป็นดาวอาทิตย์ได้หมดเลยเพราะว่าหน้ารูปไข่คางแหลมกันทั้งนั้น นี่คือเรื่องที่หมอดูก็ยังปวดหัวกันอยู่ นะครับถ้าจะหมายถึงบุคคล ก็หมายถึง พระมหากษัตริย์ นายกรัฐมนตรี ผู้นำผู้นำในที่นั้นๆนะครับรัฐมนตรี ระดับจังหวัดกับผู้ว่าระดับอำเภอกับนายอำเภอนะครับผู้นำในหน่วยงานนั้นๆผู้นำในบริษัทนั้นๆนี่ก็คือบุคคลที่พูดถึงหรือคนที่มีอาชีพที่เกี่ยวกับ ไฟฟ้าคนที่มีอาชีพที่เกี่ยวกับพลังงานอาชีพที่เกี่ยวกับความร้อน อาชีพที่เกี่ยวกับพลังงานเชื้อเพลิง นะครับอาชีพที่เกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์ อาชีพที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ หรือจะหมายถึง พ่อ หมายถึงสามี หมายถึง บุรุษเพศ และก็สามารถหมายถึงนายธนาคาร พ่อค้าเพชรพลอยก็ได้ และถ้าพูดถึงสถานที่ก็สอดคล้องกันก็หมายถึงพระราชวัง วัง นะครับสถานที่ราชการต่างๆสถานที่ที่ดูโอโถงหรูหรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกห้างสรรพสินค้าที่ดูหรูหรา สิ่งก่อสร้างที่ดูเด่นดู สง่าดูหรูหรา โรงไฟฟ้า โรง โรงพลังงานแก๊สนะครับ ร้านแก๊ส โรงงานแก้ว ร้านเพชรร้านอัญมณี ถ้าเป็นในบ้านก็หมายถึงห้องโถงหรือห้องรับแขก พูดถึงเรื่องสิ่งของ สิ่งของก็คืออย่างเช่นพวก หลอดไฟโคมไฟ ตะเกียง หรือของที่มันมีแสงสว่างในตัว พอพูดถึงเรื่องของที่มีแสงสว่างในตัวเนี่ย ผมชอบ นึกถึงสมัยที่ผมเคยถามอาจารย์ผมบอกว่าอาจารย์ครับอย่างนี้ ยาดองเหล้าก็เป็นดาวอาทิตย์สิครับ อาจารย์ทำท่างงนะครับและก็ถามผมว่าทำไมถึงคิดอย่างนั้น จริงๆมันควรจะเป็นพวกราหูพวกพฤหัสผสมกันมากกว่าไหม นะครับผมบอกก็ไม่รู้สิครับเห็นมันมียาดองเหล้าแสงสว่างตาค้างคาว อาจารย์ผมไม่ตอบนะครับก็ได้แต่ถอนหายใจ แล้วก็สอนต่อซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะครับ คราวนี้เรามาต่อต่อกันในเรื่องสิ่งของสิ่งของก็คือเป็นพวกถ่านไฟฉายก็ได้ หมายถึงแว่นตาก็ได้ หมายถึงเครื่องคอมพิวเตอร์หมายถึงเครื่องประดับอัญมณีเพชรพลอย แบบนี้ ถ้าเกี่ยวกับอวัยวะ พระอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะจักรวาล ถ้าเป็นอวัยวะก็เปรียบเหมือนร่างกายก็เหมือนหัวใจ แล้วก็เนื่องจากพระอาทิตย์มีแสงรัศมีที่เป็นประกาย ถ้าเป็นอวัยวะก็เหมือนดวงตา ดาวอาทิตย์สีแดงใช่ไหมครับก็จะเป็นเรื่องของเลือด นะครับ ก็คือหัวใจดวงตาเกี่ยวกับเลือดหลอดเลือด สืบเนื่องเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยนะครับก็จะเป็นโรคที่เกี่ยวกับโรคหัวใจทุกกรณีนะครับ โรคเกี่ยวกับดวงตา โรคเกี่ยวกับหลอดเลือดหลอดเลือดอุดตันความดันไขมันอะไรต่างๆต่างๆเหล่านี้นะครับนี่คือเรื่องของโรคภัย ถ้าเป็นเรื่องสีก็คือสีแดง แดงทุกเฉดนะครับก็ถือว่าเป็นดาวอาทิตย์หมด ถ้าเป็นเรื่องรสชาติ ก็ รสเผ็ดเผ็ดร้อนรสแซ่บรสเผ็ดนี่แหละ และถ้า จะวิเคราะห์ เกี่ยวกับต่างชาติดาวอาทิตย์เนี่ยน่าจะเป็นไปทางกลุ่มของพวก แขกอินเดียแขกปากีอะไรพวกนี้ เพราะว่าจะผิวดำแดงใช่ไหมครับจมูกโด่งอะไรประมาณนี้ จุดเด่นอีกข้อหนึ่งที่ผมนึกได้ของดาวอาทิตย์ก็คือดาวอาทิตย์เนี่ยมักจะได้รับความเอ็นดูและการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่เป็นอย่างดี ในตำนานชาติเวรเนี่ย นะครับดาวพฤหัสซึ่งเป็นอาจารย์ของดาวอาทิตย์ ถูกใจนะครับถึงขนาด ยกลูกสาวคือดาวจันทร์เนี่ยให้กับดาวอาทิตย์เลยนะครับให้แต่งงานกันเพราะฉะนั้นนี่ก็คือจุดเด่นนะครับที่ดาวอาทิตย์มักจะได้รับก็คือได้รับความอนุเคราะห์ความช่วยเหลือความเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่ ถ้าเป็นเรื่องทิศทางนะครับก็ดาวอาทิตย์ก็จะ เป็นทิศอีสานก็คือตะวันออกเฉียงเหนือ และดาวอาทิตย์ก็เป็นดาวธาตุไฟ นะครับ ก็น่าจะครบนะครับสำหรับ ดาวอาทิตย์คุณก็ลองไปดูนะครับว่าถ้าคุณเป็นคนวันอาทิตย์หรือมีดาวอาทิตย์เด่นในดวงเนี่ย มันค่อนข้างตรงกับอุปนิสัยของคุณหรือเปล่านะครับและข้อมูลต่างๆที่ผมพูดมาเนี่ยคุณก็สามารถเอาไปเลือกใช้ในการอ่านดวงในการทำนายดวงได้ และก็ ติดตามกันต่อๆไปในคลิปต่อๆไป ว่าเราจะพูดถึงดาวอะไรกันอีกนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและพบกับผมใหม่ กับ Ooh Chatuchak สวัสดีครับ